ดูดวงชะตาคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะครับ ครึ่งปีหลังว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูดวงชะตาคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะครับ ประจำครึ่งปีหลัง 2566 นะครับ ว่าดวงของคุณมีเกณฑ์ที่จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางเฉยๆนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ก็เราคิดดีทำดีพูดดี ก็พอแล้วนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากนิดนึงนะครับว่าใครที่อยากทำวอลเปเปอร์เสริมดวงแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย คุณจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียง 199 นะครับ โอเค รอบนี้ขอมาเริ่มที่คนเกิดวันพุธกันก่อนบ้างนะครับ ปกติเราจะเริ่มจากคนวันอาทิตย์ไปเสาร์ใช่ไหมก็เดี๋ยวมันจะเริ่มจากตรงกลางบ้างนะครับ คนเกิดวันพุธนะครับ ดวงครึ่งปีหลังของคุณเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีเรื่องตึงๆนะครับ มีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้วิตกกังวล มีเรื่องที่ต้องคิดเยอะพอสมควรนะครับสำหรับวิธีการแก้ดวงเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นง่ายๆเลยนะครับ นั่นคือข้อที่1คือให้คุณเนี่ย หมั่นฝึกฝนตัวเองหมั่นหาทักษะใหม่ๆเสมอนะครับ ถ้าอาชีพปัจจุบันที่คุณทำอยู่เนี่ยมันไม่ work แล้วนะครับ ก็ลองหาอาชีพเสริมใหม่ๆนะครับ เพราะว่าอาชีพเสริมใหม่ๆในปัจจุบันนี้ในโลกออนไลน์เนี่ยมีอยู่เต็มไปหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยถือว่าอาชีพเสริมในโลกออนไลน์เนี่ยมีเยอะมากๆนะครับ และเป็นอาชีพที่สุจริตแล้วก็ถูกกฎหมายด้วยนะครับ หรือถ้าใครหาคอร์สเรียนอยู่ก็แนะนำนะครับ ตอนนี้ผมเปิดอยู่2คอร์สก็คือคอร์สสอนสร้างรายได้จาก Facebook กับสร้างรายได้จาก YouTube นะครับ ใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ ก็คนที่เกิดวันพุธเนี่ยแนะนำให้ฝึกฝนตัวเองหาทักษะใหม่ๆนะครับ เป็นอาชีพเสริมไปก่อนนะครับ พอถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยคุณก็จะสามารถทำมันเป็นอาชีพหลักได้อย่างแน่นอนนะครับ วันต่อมานะครับคือคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้ตามที่คาดหวัง 100% นะครับ ยกตัวอย่างหวัง100อาจจะได้แค่ 80 หวัง 80 อาจจะได้แค่ 60 นะครับ เรียกได้ว่าดวงชะตาเนี่ยถือว่าไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับ แนะนำนะครับ คนเกิดวันพฤหัสบดีครึ่งปีหลังเนี่ยให้ไปไหว้พระวัดแถวริมน้ำนะครับ หรือไปไหว้พระวัดที่ใกล้ภูเขาก็ได้นะครับ หรือจะไปไหว้พระวัดที่ไม่ดังมาก ก็จะช่วยเสริมดวงชะตาให้คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ส่วนในเรื่องของจิตใจนะครับ ให้คนเกิดวันพฤหัสบดีตั้งเป้าหมายให้เกินตัวไปเยอะๆนะครับ อันนี้เป็นวิธีแก้ดวงนะครับ สมมุติปกติถ้าดวงมันจะผิดหวังเนี่ย สมมุติเราต้องการ100ใช่ไหมปกติคนปกติก็จะตั้งเป้าหมายไว้ที่ 100% พอมันผิดหวังมันก็จะเหลือสัก 80 60 แต่คนเกิดวันพฤหัสบดีอ่ะลองตั้งไปเลย 200% หลอกดวงเขาเรียกว่าตั้งเป้าหลอกดวงนะครับพอมัน ไม่ถึงเป้าเนี่ยมันก็จะได้เข้าเป้าที่จริงๆที่เราต้องการนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเทคนิคหลอกดวงซึ่งเคยใช้แล้วเกิดผลจริงๆนะครับไปลองทำดูนะคนเกิดวันพฤหัสบดีต่อมาครับที่คนเกิดวันศุกร์นะครับคนเกิดวันศุกร์นะครับช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับดวงชะตาคุณนะครับ1จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนค้ำชูช่วยเหลือนะครับ2นะครับคนเกิดวันศุกร์นะครับดวงชะตาของคุณเนี่ย จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งดีๆคอยคุ้มครองนะครับใครที่คิดร้ายปองร้ายทำไม่ดีกับคนเกิดวันศุกร์มีอันต้องแพ้ภัยนะครับแนะนำนะครับให้คนเกิดวันศุกร์เนี่ยถ้ามีเวลาว่างไปหาปฏิบัติธรรมที่แถววัดป่าบ้างนะครับหรือวัดที่ไม่ได้มีชื่อเสียงมากนะครับจะดีมากๆต่อมาคนเกิดวันเสาร์นะครับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ ครึ่งปีหลังนี้นะครับ ดวงของคุณเนี่ยต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันต้องดิ้นรนนะครับอย่าไว้ใจใครมากเกินไปนะครับอาจจะ ไว้ใจได้บ้างนะครับแต่ว่าอย่ามากเกินไปนะครับเพราะมีโอกาสที่จะถูกหักหลังนะครับมีโอกาสที่จะ ถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับในเรื่องของสุขภาพนะครับคนเกิดวันเสาร์ช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับต้องดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆนะครับอย่าเครียดเกินไปนะครับหาเวลาออกกำลังกายบ้างนะครับพักผ่อนให้เป็นเวลานะครับจุดนี้จะช่วยคนเกิดวันเสาร์ได้นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยคนเกิดวันเสาร์เนี่ยจะมีโรคภัยไข้เจ็บตามมานะครับแนะนำนะครับให้ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลเยอะๆนะครับหรือถ้าใครเนี่ยบริจาคเลือดได้นะครับก็ไปบริจาคเลือดก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะต่อมาที่วันอาทิตย์ครับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับดวงครึ่งปีหลังนี้นะครับดวงชะตาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะโด่งดังมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยมีโอกาสที่จะได้ไปต่างชาติด้วยนะครับต่างประเทศ มีโอกาสที่จะได้เดินทาง ไปทำงานที่ต่างประเทศได้เหมือนกันนะครับหรืออาจจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะครับเรียกได้ว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยดวงพุ่งดวงแรงดวงดีมากๆนะครับแนะนำคนเกิดวันอาทิตย์นิดเดียวคือให้ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาเยอะๆนะครับจะลงเรียนที่ไหนก็ได้นะครับจะลงเรียนอะไรก็ได้นะครับเอาที่คุณสบายใจเอาที่คุณศรัทธานะครับเอาที่คุณไหวแล้วสิ่งดีๆจะเกิดกับคนเกิดวันอาทิตย์แน่นอนนะครับต่อมาคนเกิดวันจันทร์นะครับคนเกิดวันจันทร์นะครับครึ่งปีหลังนี้นะครับดวงชะตามีเกณฑ์ได้เดินทางบ่อยนะครับเดินทางเยอะนะครับเดินทางไกลนะครับมีโอกาสที่จะเหนื่อยกว่าเดิมนะครับแต่เหนื่อยแล้วประสบความสำเร็จไม่ได้เหนื่อยฟรีนะครับไม่ได้เหนื่อยแล้วถูกเคลมผลงานนะครับไม่ได้เหนื่อยแล้ว ผลงานตกเป็นของคนอื่นนะครับคนเกิดวันจันทร์เนี่ยช่วงครึ่งปีหลังเป็นช่วงที่ต้องลุยต้องสู้ต้อง ฝ่าฟันนะครับแล้วจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับต่อมาที่คนเกิดวันอังคารนะครับผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับครึ่งปีหลังนี้นะครับจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองรักษานะครับบุญวาสนาบารมีดีนะครับแล้วก็คนเกิดวันอังคารเนี่ยช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับถ้าใครยังพูดไม่เป็นเจรจาสื่อสารไม่เป็นนะครับแนะนำให้ไปฝึกพูดฝึกเจรจาฝึกการติดต่อสื่อสารให้ดีนะครับแล้วคนที่เกิดวันอังคารจะปังมากจะรุ่งมากจะรวยมากนะครับแล้วก็การทำออนไลน์เนี่ยคนเกิดวันอังคารเนี่ยควรเริ่มได้แล้วนะครับมีโอกาสที่จะเฮงจะรวยจะปังกว่าเก่าเยอะมากๆนะครับอันนี้เป็นดวงทั้ง7วันนะครับในครึ่งปีหลังนะครับก็ บางวันเกิดก็ปังบางวันเกิดก็อาจจะหน่วงๆหน่อยนะครับก็ขอให้หมั่นทำความดีทำสิ่งดีๆนะครับแล้วคุณจะได้เจอสิ่งดีๆตอบแทนอย่างแน่นอนนะครับก็ ขอให้ ทุกคนนะครับโชคดีมีชัยนะครับเจอแต่สิ่งดีๆไม่เจอสิ่งร้ายๆนะครับแล้วก็อันนี้นะครับฝากไว้นิดนึงนะครับก็ใครนะครับที่อยากได้วัตถุมงคลเสริมดวงนะครับก็องค์นี้นะครับ ยาคูหาพระครูคำนะครับด้านหลังจะเป็นยัน9ยอดนะครับใครสนใจทักมาได้เลยนะครับราคาพิเศษราคากันเองนะครับโอเคก็ขอให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จในทางที่เลือกเดินนะครับแล้วก็ใครอยากมีโชคก็ขอให้มีโชคลาภกับเขาสักทีนะครับโอเคก็วันนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าและก็ถัดๆไปครับสวัสดีครับ